สวัสดีครับผม วันนี้เป็นเรื่องราวจากเว็บไซต์ creepypasta ที่ชื่อว่า The Well The Well บ่อน้ำครับ เรื่องราวของปู่ของเจ้าของกระทู้ที่เล่าว่าเมื่อสมัยที่ปู่เขายังเป็นเด็กเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น เขาได้เล่าว่า ปู่ของเขาเกิดในเมืองคราคูฟประเทศโปแลนด์ เกิดในฟาร์มไก่ฟาร์มหนึ่ง และก็ตอนนี้เขาอยู่ในบั้นปลายของชีวิต เขาต้องเล่าเรื่องนี้ให้กับใครสักคน ก่อนที่เขาจะไปพบพระเจ้า เมื่อคราวที่เขายังเด็กเมื่อเจ็ดสิบปีก่อนนั้น เขาอาศัยอยู่ในเมืองที่เล็กและว่างเปล่า แต่ว่าถูกยึดครองโดยพวกนาซี ปู่อาศัยอยู่กับพ่อแม่และน้องชายฝาแฝดของเขา มิคาวกับอีกอร์ เพื่อหลีกเลี่ยงที่จะเข้าไปในตัวเมืองที่ถูกยึดครอง ครอบครัวต้องกินไก่ ไข่ หรือว่าสิ่งที่หาได้ในสวน เท่านั้นเพื่อความอยู่รอด ปู่เล่าว่า สิ่งที่ยากที่สุดในยุคนั้นก็คือการนอนในห้องใต้ดิน เพราะว่าน้องชายสองคนของเขายังเป็นเด็กอยู่ และห้องใต้ดินนั้นทั้งหนาว มีเพียงหน้าต่างบานเล็กที่จะมีแสงจันทร์ส่องเข้ามาในบางคืนเท่านั้น หากคืนใดปู่นอนไม่หลับ ปู่ก็จะมองออกไปข้างนอกเพื่อชมไร่ชมสวน และบ่อน้ำร้างขนาดใหญ่ และนี่เป็นกิจวัตรประจำวันที่เขาทำทุกคืน ในช่วงสงคราม แต่ว่าบางครั้งเนี่ย เขาเห็นครอบครัว หรือไม่ก็คู่รัก เดินเข้ามาในสวนของเขา และเคาะประตูบ้าน ตามมาด้วยเสียงทะเลาะของพ่อกับแม่ว่าเราควรจะปล่อยพวกเขาเข้ามาในบ้านไหม ซึ่งคนพวกนั้นเนี่ยเป็นผู้หลบหนี ในสงคราม การที่พ่อไม่ยอมอนุญาตให้พวกเขาเข้ามา เพราะมันเป็นโทษประหารชีวิต ต่อพวกเขา และต่อครอบครัวของเราเอง สงคราม ก็ยังเริ่มดำเนินต่อไปเรื่อยๆ และคนที่เข้ามาในบ้านนั้น ต่างน้อยลงทุกวัน ในขณะที่ไก่ในฟาร์มของพวกเขาเนี่ย หายไปอย่างต่อเนื่อง ทีแรกเขาก็สงสัยว่าเป็นฝีมือของผู้หลบหนี จึงสร้างรั้วกั้นไว้ทั่วบ้าน แต่แล้ว ไก่ก็ยังหายไปอยู่ดี มันไม่ได้ถูกฆ่า เพียงแต่ว่าหายไปเฉยๆ ปู่จึงคิดที่จะหาคำตอบ ว่าไก่ในเล้าของเขาเนี่ยหายไปได้ยังไง คืนนั้น ปู่แอบดูตรงหน้าต่างบานเดิม และพบว่ามีสิ่งมีชีวิตที่คล้ายกับมนุษย์ วิ่งไปทั่วสวน ปู่จึงรีบวิ่งไปบอกพ่อของเขา จากนั้นพวกเขาก็ลงมาพร้อมกับอาวุธป้องกันตัว แต่ว่า กลับไม่พบใครเลย แต่พอวันรุ่งขึ้นเนี่ยนะครับ เป็นวันที่ฝนตกพอดี และจากนั้น มันก็มีรอยเท้าเปื้อนโคลนตั้งแต่ที่เล้าไก่ ยาวไปจนถึง บ่อน้ำร้างขนาดใหญ่ เป็นรอยเท้าที่เป็นเท้าไม่มีรองเท้าด้วยซ้ำไป ขนาดของรอยเท้าเนี่ย ดูแล้วว่าน่าจะเป็นผู้ชาย พ่อของปู่จึงบอกกับชายคนนั้นผ่านข้อความอักษรว่า ให้เวลาอีกสองวัน และฉันจะปิดบ่อน้ำที่นี่ไปตลอดกาล แต่ในขณะนั้นเนี่ยปู่รู้สึกว่าจะมีความสงสารผู้ชายคนนั้น จึงคิดที่จะนำผ้าห่มไปให้ในบ่อน้ำปู่ รอให้พ่อแม่นอนหลับ และจึงแอบย่องไปตอนกลางคืน ส่งเสียงเรียกอย่างเป็นมิตร ไปในบ่อน้ำแห่งนั้น แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับกลับมา ปู่จึงเริ่มที่จะ ปีนลงไปข้างล่าง แต่ว่ามันดันมีกลิ่นแปลกๆกลิ่นเน่าๆที่ชวนขนหัวลุก ปู่จึงรีบหยิบไฟฉายที่พกมาและส่องไปดู วินาทีที่ปู่ส่องไฟฉายเข้าไป เขาก็ตระหนักได้ว่าบ่อน้ำบ่อนี้มันใหญ่มากใหญ่ซะจนสามารถเก็บน้ำไว้ให้กับคนทั้งเมืองได้ แต่ว่าข้างล่างนั้นกลับไม่มีใครอยู่เลย ปู่จึงลองส่องไฟฉายไปที่ผนังที่มันแตกร้าวออกมาจนมีช่องให้เข้าไปได้ เขาพบชายคนนั้น และ ครอบครัวของชายคนนั้นทั้งหมดดูเหมือนว่า ผู้ชายคนนั้นเนี่ยจะเป็นคนเดียวที่ยังสามารถขยับได้อยู่ ร่างกายของเขามีสีดำ เลือดปกคลุมเต็มใบหน้า พร้อมด้วยไก่ที่นอนกองอยู่บนพื้น สภาพศพของไก่เนี่ยมันเน่าเปื่อยแล้วด้วย ซึ่งมันอยู่ข้างๆของร่างของผู้หญิง ที่กำลังกอด ร่างของเด็กผู้ชายและผู้หญิงอายุประมาณห้าขวบ ซึ่งเขาเดาว่าน่าจะเป็นภรรยาลูกชายและลูกสาวของชายคนนั้นดูเหมือนว่าครอบครัวของเขาเนี่ยจะตายมาหลายสัปดาห์แล้ว สภาพซากศพของพวกเขาเนี่ยเหลือเพียงแต่โครงกระดูกเท่านั้น เจอสถานการณ์แบบนี้ ปู่ก็ไม่ได้เกรงกลัวต่อชายผู้นั้นเลยแม้แต่น้อย เพราะเขาไม่ได้รับรู้ถึงภัยคุกคามที่มาจากชายคนนี้เลย และเขาก็น่าจะรับรู้ว่า ครอบครัวของเขาเนี่ยตายไปแล้วแต่ยังคงหาอาหารมาให้ทุกมื้อ เพราะว่าเขายังไม่สามารถที่จะรับความจริงได้ พอปู่ลองส่องไปที่ร่างของลูกสาวของเขาเนี่ย เขาก็หันไปดู ออกไปเถอะ พรุ่งนี้ พ่อของฉันจะปิดตายบ่อน้ำแห่งนี้แล้ว ปู่กล่าวเตือนด้วยความหวังดี และเขาก็ปีนขึ้นไปข้างบนโดยหวังว่าชายคนนั้นเนี่ยจะปีนตามเขามา แต่พอเขาลองหันกลับไปดู กลับพบว่า ปู่เห็นน้ำตาของชายคนนั้น เขามองไปที่ร่างไร้วิญญาณของลูกสาว เหมือนเขาได้รู้ความจริงแล้วว่า ตลอดเวลาที่เขานำอาหารมาให้ เขาไม่ได้นำอาหารมาให้กับครอบครัว แต่เขานำอาหารมาให้กับซากศพ วันต่อมา พ่อของปู่ก็ได้ปิดตายบ่อน้ำร้างแห่งนี้ เป็นวันที่ฝนตกเช่นเดิม แต่พวกเขาก็ไม่ได้พบกับรอยเท้าปริศนาอีกต่อไปเลย ปัจจุบัน เจ้าของเรื่องเล่าเรื่องนี้ ปู่ของเขาเนี่ยนะครับ ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบ หลังจากการต่อสู้กับโรคมะเร็งกระเพาะมาเป็นเวลานาน เหตุการณ์ที่เขาเจอมาในอดีตตอนเด็กเนี่ย เป็นเหตุการณ์ที่น่าเศร้ามากๆในช่วงสงคราม ก็ถือว่าเป็นเรื่อง creepypasta ที่เป็น sad pasta เลยนะครับ ใครชอบเนี่ยก็ลองไปอ่านต้นฉบับดูได้ในเว็บไซต์ creepypasta ชื่อเรื่องว่า The Well ในหมวดหมู่ของเรื่องจากเรื่องจริง หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วย Subscribe เป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวราตรีสวัสดิ์ทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกัน